คนไทยพี่
อะไรไอ้กู๊ดบายเนี่ยเหรอ
ใคร
มันดูสามชาอยู่
ใช่เหรอ่ะ
<laughs> พี่ สามชาอยู่
สามชาเลยอ่ะ
โอ้โห
This is Professor Raymond Knowby, log entry number
เล่นอะไรครับ เนี่ย
เฮ้ยเกิด meta
six.
เสียงใช่เลย
power
I can never make amends for the evil I have unleashed, but
เกิด meta power
I have devised a method to halt its spread.
มีเสียงกล่อง
มันดูสาม
If you're hearing this, follow my instructions.
มันดูตลกอยู่อะน่าสามชาพี่เสียงแบบเสียงหม่ามาแต่ไกลเลยอะ
กล่องฟ้า
ตรงนี้มีกล่อง
There are several pieces of a map hidden nearby. Gather them to ascertain the location of the lost pages of the Necronomicon and Kandarian Dagger.
อุ้ย เอาละแอค ทองว่ะเอาก่อนเลยแล้วกัน
I need them.
เรื่องของแอค
Lumber lumber ต้อง lumber เท่านั้น
ดูอันนี้อ่ะชิงร้อยชิงล้านอะไรเงี้ย เป็นไง
อะไรฟิงฟิงเมื่อกี้
ใช่ เอ้ยไม่ดิมาแล้วตอนตอนนี้มันดูลงตู่แล้วพี่เสียงลุงตู่
ไหนกูลองเปิดไมค์ดิเฮีย
<laughs> พี่พี่เราพี่เราฟังไม่ใช่ใช่
ใช่เหรอวะ
นะ
มันน่าจะดูข่าวอยู่อะ อยู่ข้างหน้าเลยพี่ เอาเงียบไปละ
กูก็เปิดแล้วมันเงียบอ่ะ
น่าจะปิดพี่เมื่อกี้น่าจะปิดละน่าจะตั้งใจได้แล้วพี่ มันได้เปิดแบบไอเปิดรอห้องไงพี่ตอนแรกไปช่วยหาห้องนางไง
นี่ไงมันมันมันโฟมันโฟกัสแล้วมันโฟแล้วมันโฟแล้วมัน mark นู่นนี่นั่นแล้ว
เออโฟกัสละ
โอ้ไอ้เฮียอุตส่าห์เปิด จะฟังลุงตู่ซะหน่อย
ไอ้พี่
จะฟังลุงตู่ปราศัยซะหน่อย
มันน่าจะดูข่าวพี่
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมันยังไม่ปิดนี่หว่า
ไม่ปิดนี่ว่า
เดมอนเฮีย
โอ้ยพี่จะแล้วพี่จะแล้วละ
อะไรเดมอนเยียทุกอย่างพูด
The survivors have acquired the first piece of the map. Take heart.
โอ้พี่ทรงตึงกว่าพี่คนเนี้ย
เจอไอ้นี่ก็ โห
อ่าป้าประหยัน
กูยังไม่ไม่เล่นตันด้วย
เว้ยผมผมวางกล่องฮิวเลย
สวยแล้วแจ็ค
หืม
พูดไปแค่นี้แหละกูไม่เล่นตันแล้วบางอย่างมันตันดีอ่ะ
<laughs>
โหเฮียตึง มันวิ่งเอาอันนี้เว้ย
มันมันไม่
วิ่งให้มอนให้โดนมอน
ไม่อยากตันใช่ พี่ปารามูลพี่กว่าพี่เราไปเครื่องบินก่อนดีกว่า
รอคุย
มันพูดว่าหลอกกูอีก <laughs> เจอสแก ว่าตายว่ะเฮีย เกมนี้เราจะแพ้ว่ะ ยังไม่ได้อาวุธดีๆเลย
พี่ก็ ผมไม่ไม่มีเมดีดีๆผมมีแค่คอนทองโง่อะ
I've discovered something quite interesting.
ที บี เอสอีกแล้ว <laughs>
<laughs>
โอเคโอเค
โดนสแกเสร็จ แม่งรอกูอีก
<laughs>
ผีเวลโคตรเร็วอ่ะไอ้เหี้ยวิ่งสามทีเวลห้าแล้วเจอตึงว่ะเกมเนี้ย
เจอตึงว่ะพี่ไม่รู้เพื่อนตึงหรือเปล่านะ
ไม่เล่นตันด้วยตัวนี้มันสิงด้วยสิงยับเลยอ่ะวิ่งไล่ก็ไม่ได้ด้วย
ไม่เอาไม่เป็นไร ไม่ได้เล่นเออไม่เล่นเซตหลักไม่เป็นไรหรอก
อืม
โอ้ย
นะ
อืมใช่
สี่ไม่อยากหายใจ
ของฟ้าต้องกู
ตดตดทีเดียวก็เหม็นทั้งห้องเอา
โดนสิงว่ะเจ
ก็ไม่ต้องตดดิ
หอกฟ้าก็ได้วะอย่างของมีคม
โอ้โห
แม่บอกยี่สิบสี่
มาแล้วเจผี
ตายแม่งแค่ไหน
รั้วพังมาแล้ว
เนี่ยประตูประตูเนี่ยแค่นี้เองนะ
ของม่วงต้องกู
มันอยู่ในห้องมันอยู่หอปะเนี่ยผมว่ามันอยู่หอว่ะพี่
เนี่ยเปิดประตูห้องมาเนี่ย
รถรูมเมทเนี่ย
แล้วแต่แล้วแล้วไปในแผนมัน
แค่นี้เอง
ของม่วงต้องกูนะ
มีห้องแบบเยอะแยะเลย
โอเคพี่เดี๋ยวผมฮิว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนสิงเพื่อนสิงตู้
เฟอร์นิเจอร์มีอะไรวางให้ เนี่ย
เข้าใจแต่มันเล็กมาก
อุ้ย
โคตรเล็กเลยนะ
ก็ไม่เป็นไรไว้หลังมาถอดแล้วก็ไว้เช่า
ที่เหี้ยเลยนะจิ๋วเลยนะ
ไอ้เหี้ยสิง
ว่า
สิงกันนะ
ก็พี่เลย
สิงเพื่อนเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันมันมันสิงสู่เอาเพื่อนไง มันน่าจะอยู่หอพี่เด็กหอ
กูเจอละ
ยี่สิบสี่เนี่ยอยู่คนเดียวเลยไม่สามารถอยู่คู่ได้
มันอยู่กับเพื่อนด้วยนะกูได้ยินเสียง
ก็ถ้าปล่อยให้คนเช่าอ่ะซื้อไปนะ
คือมึงไม่สามารถที่จะ
ไม่ถ้าแกจะซื้อไปนะอสังหาไอ้ที่ให้คนเช่านะ
อื้อหือ
ใครก็มาอยู่
ขอแล้วกันมาเช
เดิน
สมมติว่าปล่อยให้คนเช่าอ่ะ
สเต้
เราเดินเกมเร็วได้ป่าวะช็อตเนี้ย
อยู่กับแฟนเขาก็อยู่ไม่ได้
ได้พี่เดินได้ผมยาสาม
เพราะมันเล็ก ยี่สิบสี่
เอ้ยยาสอง
รถรถ
ได้เหรอ
คนเดียวเนี่ยสามสองเนี่ย
มันไหวที่ไหนล่ะ
นอนหมด
กูยังไม่ได้ระเบิดแจ็คเลยนะ
สามสองเนี่ยอึดอัดนะ
ผีมาผียิงผียิง
เพื่อนโดนสิงไอ้เหี้ย
ได้ปะ แม่ที่ดูอ่ะ
ไปก่อนละ
ใช่
นะอยู่
ใช่
พี่พี่พี่อย่าเพิ่งมาหาเพื่อนนะเพื่อนมันสิง
เท่ากับห้องไอโอ๊ตสี่ห้องนะ
สิงเพื่อน
ใช่ใช่
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ยังบอกยิงใครยิงใคร <laughs> ยิงคนเจ้าเลย อ่ามามาเพื่อนมา มารับนะเพื่อน
อีกคันก็มี
กูเก็บของอะไรไม่ได้เลย
<laughs> กูจะเก็บของอะไรไม่ได้เลยแนวบ่นแล้วแนวบ่นแล้ว ออกแนวบนบ่นแล้ว
เดี๋ยวผมไปฟาร์มเมืองล่างก่อนนะ
ผีมาเอากูเฮ้ยเฮ้ยมึงมาหากูหน่อยดิผีมาเอากู
โอเคกองไปกองไปพี่กองไป
มาร์คเลส
เจเล่นเหลือครึ่งเดียว
สิงกูละ กูขึ้นรถละเฮ้ย
พี่ไหวไหมพี่ไหวไหม
มันไม่เหมือนคอนโด
เจอยู่บนรถแล้วเปล่า ยังนี่มา
ไม่ไม่ไม่พี่มาพี่
ยัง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 
ไม่อยู่บนรถ
มาพี่มา
มันสิงมันสิงรถกู
เลือดเจส้ม
เฮ้ยตัวนี้มียาให้กูอ่ะ
โอเคพี่เก็บเลยพี่พี่พี่เก็บแล้วกินเลยก็ได้
มันมัน มันเป็นผีที่มาตบกูแต่ว่ามันสิงรถเสร็จแล้วมันถอยหลังไปโดนกันเองไอ้เหี้ยได้ยาเฉย
อ๋อ
อืมทั้งคันรถ
ไปด้วยกันดีกว่าไอ้เหี้ยนี่ตึงไอ้เหี้ยนี่ตึง กูมียากูมียาสองงานตอนเนี้ย ไอ้ต่อลงก็กิน
ผมมียาสอง
กินตะกรึบไปไอ้เหี้ยเลือดเพื่อนก็
ได้พี่
คนละเจ็ดสิบเดี๋ยวกูให้อันนึง
เข้าไปฟาร์มในนั้นน่าจะมียาอยู่พี่
มันเล่นในบ้านแน่มึงเชื่อกู
เฮ้ยเสียงกล่องว่ะ
เสียงเสียงกล่องเมื่อกี้
เฮ้ยอ๋อกล่องหลังรถพี่
พอดีเลยปล่อยมันสิงไป
เพื่อนฟาร์มป่ะ
กล่องตรงเนี้ยกูได้ยิน
โอเคผม
กล่องฟ้า สวยแจ็คกูโดนสิง กูใช้หอกนะกูใช้หอกนะ
เออโอเคยิง ยิงโอเค โอเคผมมิวผมมิว
แล้วเพื่อนอ่ะ โอ้ไม่โดนโอ้ฮิวขึ้นนิดเดียวเองเหรอไอ้ต่อ
มัน nerf ไปพี่ที่ผมบอกมัน nerf ไงผมว่าของฮิวพี่
เฮ้ยโดนสแกร์ฮัลโหล
ต่อยาไปหนึ่งอันต่อ
โทษโทษพี่
drop ตรงพื้นแล้วตรงพื้นแล้วยาเก็บก่อน
โอเคพี่ผมเก็บละ โอ้ย ยิงไป
กูห้ามวิ่งนะ เอาตัวแดงมาดิ
ยิงไปโอเคจะตายแล้วจะตายแล้วโอเค
เก็บไปแล้วใช่ปะยา
เก็บแล้วพี่เก็บแล้ว
เพื่อนใช้ skill ว่ะ
ปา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 
พี่บอลมุกดีกว่า
เดี๋ยวจะเสียยาเปล่าๆอ่ะเฮ้ย จะเสียยาเปล่าๆเนี่ย
เอารถมารับหน่อยกูรถเฟียอยู่ ขับมาดิ
โอเค
ต้องลดเปียว่ะแป๊บนึง
เอา
เรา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 โอเคผมมีทั้งหมดเลย โอเคไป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 
มาเนี่ยไอ้เหี้ย มันมีคนไม่ไปอ่ะด
ที่หมาต้อิงต้องต้องไปแจกว่ะ
ขึ้นไม่ได้
ไป ไอ้เจโอ้โหแม่งสิงด้วย
โอ้ยเหี้ย
กูเฮฟวี่ฮะ
ไปพี่มาตอนนั้นไปเลย
ไปขึ้นขึ้นขึ้นเจขึ้นขึ้น ตอนมาสตันอ่ะ
ขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วเหลือเพื่อนไปไหนเนี่ย
ขับไปเลยขับไปก่อนดิเอ้าใครขับมึงขับดิไอ้เจไปขับไปก่อนออกตัวไปก่อน
ไปไป
แล้วเพื่อนอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันยังไม่ขึ้นเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก็ ใช่ไง ตัวนี้มันสิงเนี่ย
เรียบนกแข่เนี่ยเพื่อนเอ้
อืมเหี้ยจริงๆ
ย
คาบินอยู่ไหนอ่ะ
โอเค ข้างหลังพี่ไปไปหลังพี่ไปไปหลังไปหลังมาแดงพี่
กูไม่เห็น mark อ๋อ mark แดงก็สองร้อยสองร้อย
มาร์คเลสมาร์คเลสเจ มันว่ามาร์คเลสเข้าใจปะมาร์คเลสอะ
ฮะ
มาร์คเล็ก
มาร์คแดงไง
เพื่อน
ใช่
มันนึกว่ามึงเป็นชาวต่างชาติเออมาร์คเลส
เพื่อนอังกฤษอ่ะ
อังกฤษใช่ใช่
mark red พูดอย่างนี้
ไอ้เหี้ยมาร์คเลสไอ้
ใช่แล้ว mark red มันต้องบอก red mark อย่างเงี้ย เรียกพูดภาษาไทย ไทยข้ามอังกฤษ
อังกฤษจากหลังมาหน้าไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่
แม่งเอาให้ใคร
เจอเลยเนี่ยเอา
เฮ้ย
รถปุ๊บนี่หว่า ไม่อึดเลยว่ะตัวกู
โอเคผมวางกล่องตรงนี้
เฮ้ยเหี้ยต่อไอสัตว์
ที่มาแล้ว ไปผมไฮโด
You have the final
โหแม่งโคตรแม่งโคตร nerf อ่ะ
เฮ้ยกูเจอ lumberjack แล้ว
The
ใช่ nerf
ไอ้ไอ้ต่อต่อนี่ไปใช้เนี่ยของทองเนี่ยต่อ
illumination of the lost pages of the Necronomicon and
pick ทอง เก็บไปเลย
โอเค
Kandarian Dagger.
เดี๋ยวพี่ใช้ lumberjack ดีกว่า
เฮ้ยเอาไม้กูใช้เอาไม้กูใช้เถอะของนั้นอ่ะ
แล้วแต่มึงอะ
อ่ะได้ได้พี่
กูต้องการของ
นี่ไงของ stun ไม่ใช่เหรอใช่ไหมอ๋อมึงเล่นคนละตัวกันนี่หว่า
พี่ไป
กูไม่ได้ตัน
โอเคโอเค
มีกล่องนึงฮัลโหลรีบด่วนๆเลย
ไหนไว้กล่องหนึ่ง มาแล้วนะ
กูได้ยินเสียงอ่ะ
เราต้องไปอุโมงค์พี่มามูฟดีกว่า
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนปิดอันนี้อยู่
มาสิงโต เดี๋ยวจะอ้วกใส่ผมป่ะ
สตันแล้วไอ้เฮีย
โอเคปะพี่บิวดีกว่า
ไปไป มูฟเลยมูฟเลย
ป่ะรถรถหน้าบ้านมี ใครวะน่ะเพื่อนมันโดนแล้วน่ะ
เข้าใหม่ดีกว่าพี่เข้าใหม่ดีกว่า
เพื่อนโดนเพื่อนโดนนะเหรอ
หืม
โอเค
มันจะเอาเพื่อน พวกอย่างเงี้ยไอสัตว์โหเกาะกูหายหมดเลย
ไอ้ลูกกระจอกเวน
ไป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 
ชิบหายแล้ว
โอเคปะปะรถเหลืองรถรถเหลืองรถเหลืองพี่
เฮ้ยกูค้างขึ้นไม่
รถพัง
เฮ้ยกูค้าง
ได้
เกมค้างเจ
โอ้โห ค้าง เซิร์ฟค้างว่ะ
ค้างหมดกูเห็นมึงวิ่งค้างกันหมดเลยอะ
เออค้างยาวเลยโอ้ย
ค้างกันหมด
เอา
ขึ้นแล้วเจมึงขับนะมึงเป็นคนขับนะ
โอเคครับปะ ไปไปไป
เออรู้แล้ว
ไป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  go
มีดก่อนนะ
มันบอกมึงให้ go ไอ้สัตว์เข้าใจไหม
มีก่อนได้พี่ก่อนก็ได้พี่
มีดก่อนใช่ไหม
go คือ go คือไปเข้าใจไหมไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันแรงมากเลยว่ะตัวเนี้ยมันอ้วกใส่กูแบบต่อหายหมดเลยอะสามขีด ทีเดียวนะ
มึงพูดอะไรวะ
มันมันเรียกมันเรียกคนในหอมันอะ
อ๋อ อุ้ยใครเป็นที่อะไรวะ ใครอ้วกวะไอ้สัตว์เมากันอ่ะ
<laughs>
กูจะเหินลงในลง
เฮ้ยสวยเจ เฮ้ยใครเป็นที่อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันตายแล้วมั้งโอเคผมวางกล่องฮิวตรงนี้
The group has begun to collect
ผมต้องขอเข้าไปฟาร์ม เชื่อเพื่อนเข้าไปฟาร์ม
initiating a period of
ว่ะ
มึงก็ดูเลือดเพื่อนด้วยไอ้เหี้ย
battle against the Remain close to ensure its collapse.
แต่ผมต้องฟาร์มผมไม่มียาเลย
แรงมากไอ้แจ็ค
หืม ตัวนี้ตีแรงเหรอ
ใช่
สแต็กอยู่ด้วยกัน
กูใช้แค่ปิกก็พอละเกมนี้ มันไม่สิงเลยว่ะ
มันน่าจะเกิดไกลพี่
มาแล้ว เสียงขู่คำรามเพื่อนใช้ skill ห้ามมานี่
มันวางกับดักอยู่
เพื่อนใช้ skill ห้ามกับดัก
โอเคผมยาสี่
มาแล้วเจมันสิง
ยาก็มีหนึ่งอันเหรอ
กูมีสองกูมียาสอง
สิงอยู่ตรงนู้นอะวงนู้นอะ
มาแล้วนะไอตัวสิงมาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
โอเคเอาโล่ไป
กูแดกเลยเฮียกู
เอาโล่ไปอีกโอเค
อึดเลย
โล่ไปอีกโอเค โล่ไปอีก
ระวัง
โล่หมดว่ะ
มันแค่จะไม่ตัน มันแค่จะไม่ตันแค่นั้นแหละ
เฮ้ยมันมันเอาตัวอ้วนนะมันเอาตัวอ้วนนะ
เออกูอึดอยู่ตอนเนี้ย
โอ้โหเลือดเลือดยิงหัวไป ไอ้ลูกกระจอกเวน
เอาเพื่อนเหรอ ไป ช่วยกันช่วยกัน บอสมา
เฮ้ยเอากูอ่ะเจ
เอาเหี้ยมามาหน้าหลังเลย
เออยิงหัว
ให้เพื่อนยิง
เอออย่างเงี้ยสวยอย่างเงี้ยสวยมันมุฟไม่ได้มุฟไม่ได้
ดูเลือดด้วย มันจะต้องกระโดดพื้นแล้วตอนเนี้ย
เอา
ยิงหัว
เหมือนอยู่เหมือนอยู่
ตาย
โอเคเอาเลือดไป โอ้ย
โอ้ยเหี้ยแจ็คเราฟอนต์มาโคตรดีอะเมื่อกี้
เมื่อกี้มุมบล็อกมันไปไหนไม่ได้เลย
ตัวแดงตัวแดง โหมันตีโคตรเร็วอ่ะไอ้เหี้ยปิ๊กทองอ่ะ
กูโดนสแกร์
อีกสิบวิอีกสิบวิคนหน่อย
จะโดนจะโดนสิงนะจะโดนสิงนะ
กูโดนสิงกูโดนก่อน
ตีไว้
โอเค โอเควางกล่องตรงนี้
มันดุจังวะ
เฮ้ยมันดุจังวะ
<laughs> ดุจังวะ
แก
จะอ้วกเหรอ
ทำเหี้ยอะไร จะอ้วกเหรออุดปากไว้
Your team now holds the Kandarian Dagger, an ancient weapon carved from human bone.
พัวว่ะผมขอแล้วนะพี่ผมขอไปฟาร์มในนี้สักนิดนึง
เอฟ to change weapon
รีบๆเถอะ เพื่อนใช้ปืนที่อะไรวะเก็บกระสุนให้มัน เหี้ยแจ็คเปีย
เข้าบ้านก่อน
เฮ้ยเสียงกล่องเนี่ยเฮ้ย
บนล่างวะ ข้างบนข้างบนข้างบน
บนนะ
โอ้ใช่พี่ อ๋อไม่มีนี่
รอบบ้านปะ
น่าอยู่ข้างนอก
ข้างนอกบ้าน ด่วนเลยเฮียลูก
โอ้แต่ไม่น่าหมด ไหนวะเนี่ยออกข้างนอกโอเค
นี่ไงของ
ผีมาละ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
โอเคผมแต่ผมเอาลงมาให้
เอารถมาเสิร์ฟดิ
โอ้แต่ไม่น่าหมด
ขึ้นเลยขึ้นเลย เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยพี่เพื่อนเพื่อนอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเฮียช่วยนะหน้าไม่ไหว
ไปเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
บอกแล้วไง
ล่วง
ตีโคตรแรง
ชุบไปต่อ
จุ๊บ
ดูนะพี่
เวลสิบเก้า
ไปพี่ไปเลยพี่ไปเลย โอ้แล้วสองพัน
แกกูนะ ไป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  ไปกระดาษเลย
พี่ไปไปไปกันเลยพี่ โอเคผมไปก่อนก็ได้
เกือบแล้วไอ้สัตว์ กะแล้วเพื่อนล้มไม่ตีโคตรแรงเลยเฮีย ตีแรงนะก่อนเราอะ เราแรงนะก่อน
น่าจะยี่ปลายได้อยู่นะตัวเนี้ย
ยี่สิบไปปลาย
ยาอะไรพร้อมปะเนี่ยกูมียา
จบนี้ก็ยี่ห้าแล้ว
กูมียาสองนะ
แล้วโอ๊ตไม่หางานอะไรเลยเหรอ
อืม
ไปต่อยาเยอะเปล่า
โอ้
คุยไว้เนี่ยหรือเลิกละ ตาม
เลิกแล้ว
เหี้ยเอ้ยเฮ้ย
นี่ครับไดเวอร์ผมบอกแล้ว
เอาเรื่องนี่มา
แล้วมีคนถามป่ะ
กระดาษอยู่ไหนอะโอเค
อยู่ในถ้ำพี่อยู่ในถ้
ไม่ได้ขายแล้ว
โอ้โหเฮียมุม
ดีแล้ว แต่คน
เฮ้ยเสียงกล่องแจ็คสี่แยกมีกล่อง
ำนี่พี่พี่ยังงี้นี่นี่
ไหนอะ
ขวามือนี่ไง
นี่
ลืมไปแล้วเหรอวะ
กูจะโดนสิงวะ
เฮ้ยสีทอง
อะไรอะ
เฮียกูใช้เลย
ไปมุมเลย
มึงมาใช้นี่สีทองป่ะ pickaxe ทองอ่ะใครใช้อ่ะ
ผมอ่านมาแล้วมัน
ไม่ไม่ไม่
ต้องลองดูอะ
ที่แจ็คกูได้ hand axe มาว่ะ hand axe ทอง
เฮ้ยของของอะไร
ใช้
เป็นแก๊ป
แปดห้า damage
เกมบอกฝรั่งเขาเล่น ไม่รู้อ่ะต้องดูฝรั่งเล่นปะ
อีกเปลี่ยนคันเลยเจ๊
แต่ตรงนี้ต่อแจ็ค
ไป
เพื่อนอ่ะเพื่อนอยู่ไหน
เหมือนหลัวนะไปแล้วเพื่อนอยู่กับไอ้ต่อ
สมัครยังไงอะไร
โหเราเปลี่ยนทั้งนั้นเลยว่ะเจ๊
คือ
พี่แบะแบะตรงนี้แบะตรงนี้พี่
กูสับประเดี๋ยวแตก
เข้าใจ เข้าใจแต่
กระดาษอยู่หลังมึงขับไปไหนอะเจ
งาน
อ๋อมาแก้นี่ก่อนเหรอ
ไงมาเคลียร์เฟียงไง
ไม่ถ้ามึงไม่ออนไลน์ก็ไม่
มาแล้วไอ้เหี้ยผีมา
โอเคพี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
เฮ้ยมันสิงกูแล้วเจ
ไปเปิดกันเลย
มันสิงกู
เออไอต่อชนนี่
โอ้โดนเจ๊ง
ปล่อยเลยกูปล่อยเลย
โอเคผมโมแล้วกัน
มันตีซับมันตีซับ หลุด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 
โอเคหมดโอเคผมเอาอยู่ตรงนี้
แกกูอีกแล้ว
ว่ะโอเค move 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 move
นี่มันเอาเรื่องนะ แก้เฟียได้ตรงนี้
ไม่ไม่ได้มันเยอะอะเจ
ไม่ได้ไม่ได้พี่พี่โอ้พี่โดน
เชื่อกูหน่อยดิ
โอ้ มึงไปแก้ที่อื่นก็ได้
อ้วกอ้วก
นี่กูเล่นสายตันนะไอ้เหี้ยนั่นแหละ วิ่งหนีวิ่งหนี ไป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 เสียวเสียเลือดว่ะ
ไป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 
ไม่มันเป็นในเมืองอยู่แล้วล่ะ แถวนี้ไม่มีหรอก
เลือด
เยอะเลย โอเค
แม่งเสียเลือดจัดเลย
ไป กระดาษกระดาษกระดาษ
เมื่อกี้เสียแค่ปักปักนิ้วเนาะไม่ได้เสียกินยาใช่ปะ
เฮ้ยอย่าไปใครขับฝืนเดี๋ยวพังนะเว้ย
ก็ไดเวอร์พี่ไม่ต้องห่วง
กูไม่ได้ห่วงก็อดไดเวอร์รถมันจะพัง
พี่เราต้องเชื่อมั่นเชื่อมั่นในเราคนปู่เฮ้ยกล่องม่วง
ใช่ในถ้ำเหรอ
ไม่ใช่ดิข้างๆ
Lumberjack ว่ะ Lumberjack ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมัน summon มาอีก
ไปพี่ป่ะ
skill เต็มแล้ว เพื่อนขึ้นไม่ได้
โอ้ไอ้เหี้ย ไป
ไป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  เพื่อนจะตายแล้วเฮีย ลงปุ๊บเสียยากกว่าเลยหนึ่งขวด
แน่นอนผมไล่
ยาไม่พอสุดท้ายอ่ะ ว่าเพว่ะเกมเนี่ยกูดูแบบกูดูออกเลย
ทำไมไม่ขับไปถ้ำแล้วเดินเข้าทะลุรูเข้าไปวะไม่ขับอ้อมมาไหม
ไม่พี่ตรงนี้มัน
มันบ้านเหรอ
ผมผมคิดว่าอยู่ในถ้ำไงใช่ใช่อยู่ข้างบ้านเลย
อ๋อไม่ อ๋อ
อยู่ข้างบ้านกูว่าแล้วมันไม่ได้ถ้ำหรอก
ฮิวมันรีบลงจังวะเพื่อนน่ะ แล้วยาก็ยังไม่ได้ฮิว โอ้
เล่นเป็นเนี่ย พอตายวางดักเลยอ่ะ
เปิดไม่ได้วะ
มันไปเอาเพื่อนว่ะเพื่อนไปอยู่ในบ้านคนเดียว ที่มาแล้วผมต้องช่วยเพื่อน
เปิดกดไมค์ตะโกนบอกมันดิ
เพื่อนอยู่ข้างนอกนี่ไงยิงปืนอยู่ข้ามึงอ่ะ
มันเพิ่ง
ไม่ไม่เมื่อกี้เพิ่งออก
หาย
นี่นี่วางกล่องฮิว ผมขอเข้าไปหายานิดหน่อยแล้วกัน
ตรงนี้มีกล่องข้างนอกมีกล่องอีกหนึ่งเก็บเก็บไป
มึงอย่าเข้าไปเล่นในบ้านเยอะบอกแล้ว
กู finish ก่อนเลยไอ้เหี้ยตัว elite
โอ้โห
บอสมา บอสเอากูเจ
โอเคพี่ผมกำลังไปช่วย
เออมาละ
ยาสาม
โหตบโคตรแรง กูแดกยาก่อนนะเฮียเอานึง
โอเคผมจับยาเสริมเอาผมป่ะ
เฮ้ยเราล็อกมันแล้วเจ
ไม่ไม่ติด
โอเคผมให้โล่
เอาไม้ตายดิ
มันจะตายมันจะตาย อีกทีอีกทีอีกที
เอาปืนยิงนี่ hunter มึงยิงดิ
ตายไปดิสัตว์
เรียบร้อยล่วง
ตาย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 
เก็บยาเก็บยาเก็บยา
จะต่อยาเหลือเยอะเปล่าลุยต่อได้เปล่าสุดท้าย
เหลือเหลือสองเหลือสองไม่ไม่ไม่รอดแน่
ตาย
ต้องฟาร์ม
เฮียแม่งโคตรแรงดูมันเอากูดิ
ยาเหลือหนึ่ง
มึงดูมันเอากูดิเฮ้ย โอ้โห
อืม
นี่อะไรสัตว์
อุ้ย เนี่ยพอไม่มีตัวไล่กับตัวตันอ่ะแม่งเล่นลำบากกว่าเดิมอีกเสียเสียเลือดเยอะอ่ะเอาง่าย
ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่านะ โอเคผมมียาเกลี้ยง
กว่าจะตันนี่สัตว์
ยาอะไรนะยาเกี้ยง
ยาเกลี้ยง
หมดแล้วเหรอเอานี่ไปเอานี่ไป
ยาไม่มี
หมดแล้ว
เอานี่ไปอีกหนึ่ง
กูมีงานหนึ่งกูมีงานหนึ่งต่อเก็บ
โอเค
สองงานก็ไม่พออยู่ดีอ่ะพูดไปแค่นี้แหละ
ไม่พอผมต้องฟาร์ม
ต้องไปฟาร์ม
โอ้ตายหาหมด ต้องแดกยาไปบ่อยๆเพื่อนมัน drop ของตรงนี้ให้หน่อย
โอเคผมวางวงอยู่ตรงนี้วางวงนี้พี่
เกาะ
วงที่ตรงนี้โอเควางแล้ว
เจอกูหน่อยเป็นไงสัตว์เจ็ดแม่
You have procured the lost pages of the Necronomicon.
ของทองก็สู้ไม่ไหวนะ
The power of the
โม่อะ
โม่ ว่ะ
book is within reach.
ไม่เอาอะปืนกูแรงกว่า
ไม่ใช้
ปะเอากระบะไปไหมเฮ้ย
ไม่ใช่ก็ได้
เอาไง
หรือว่าไงต้องฟาร์มยาเพิ่มหรือไง
มึง
ต้องฟาร์มยา
มึงก็ฟาร์มเตลดิ
The lost pages and Kandarian dagger are
วิ่งฟาร์ม ดิ
นี่พี่ในถ้
in your possession. You have all you need to banish the Dark Ones back to the
วิ่งฟาร์มเลย
เขาทำเลย
Deadlands.
เข้าถ้ำหาเขาเก็บเมฆเร็ว
ำโอเคยามา
โอ้ยเหี้ยเพื่อนขี่รถเมื่อกี้อีสัตว์
เดี๋ยวแม่งก็ไปตายใครดูนะ ไปตามมาตามมาอยู่
มาแล้วมันตามมาแล้ว ตรงเข้าไปในถ้ำเปล่า
ใช่พี่หากล่องหาอะไรหมดเลย
ซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้
กระสุนแทนกันเพียบเลย โอเคเอามาโอเค โล่งใจพี่อุ่นใจละ ผมให้โล่มา
ผีผีหลังฮัลโหล
กล่องไม่มีเหี้ยเลยตรงนี้
เอาโลไปโอเคโลหมด
มันก็เล่นได้แล้วแหละ skill เต็มแล้ว
นี่ไงยานี่ไงยานี่ไงยานี่มามามา
ไหนไหนไหนโอเค
พอยังกี่อันละห้าอันยัง
หกพร้อม
อุ้ยหกไปได้เลยนะเจขับรถไปเลยไหม
ไปเลยไปเลยขับรถเลยไปไปไป
เอาไป
ขึ้นมาขึ้นมา
ไป
มึงมึงเหลือแค่ว่ามึงจะฮิวให้ดีแค่ไหนอะแค่นั้นแหละ มียาแต่ไม่ได้ฮิวไม่ทันก็เรียบร้อย
ต้องหวังว่าผมไม่โดน ไม่โดนอ้วกอ่ะ หวังว่าไม่โดนอ้วกก็พออ่ะ
หาช่องคุ้มๆจังหวะคุ้ม
โอ้มอนแม่งโคตรเยอะ
คือจังหวะที่จังหวะที่ผมโดนอ้วกแม่ง เราไม่ต้องไม่ต้องหิวอ่ะแต่แม่งหิวไม่ได้อ่ะก็เดียวเลย
มึงดูต่อมึงฟังนะเว้ยถ้าครึ่งหลอดปุ๊บมึงฮิวได้เลยเพราะเลือดแบบนี้ขึ้นไม่ขึ้นไม่เยอะแล้วอ่ะต่อจากเนี้ย
ไม่ขึ้นไม่เยอะเลยอ่ะ
ฮิวฮิวเบามาก เออถ้าเลือดพวกกูเหลือครึ่งนึงแล้วมึงก็กดได้เลยอ่ะ
พี่ ผมนึกตัวพาโบไม่ออกเลยมันหิวขนาดไหนวันถ้าเชอรี่หิวขนาดเนี้ย <laughs> มัน nerf เติมมากเลยเนี่ยพี่อ่ะผมเอากล่องตรงนี้ที่ที่อยู่
ไม่ไหวอ่ะฮิว เบามาก
โอเคบอย มัน nerf บอลมาบอลมา
เฮ้ยบอสเอากูก่อนเลยฮัลโหล
อยู่ข้างไหนข้างบนข้างล่าง
ตรงกูเนี่ยข้างบน
มามากูมาแล้ว
โอเคผมผมผมช่วยอยู่
เกาะกูหายหมดแล้วอะ เอากูคนเดียวเลย
เอาเหี้ยแจ็คล้ม
ผมไม่มีเกาะนะ
เพื่อนไม่อยู่อ่ะ hunter ลงล่างเลยแจ็ค
ลงมาแล้วลงมาแล้วเนี่ย
โหยเหี้ยสวยแล้ว มันมีตัวนี่ตีทำ
โอเคผมฮิวผมฮิวโอ้ย
damage ที่
โอเคฮิว
ล้มนะกูล้มนะ
โอเคเรียบร้อย
มันมีมันมีตัวจี้เนี่ยทำ
ฮิวฮิว
damage ได้อยู่เนี่ย
เรียบร้อยหาอะไรอ่ะ
โอเคผมฮิวฮิว
หิวไม่ถึงมันจะตายแล้วเจ๊สับหัวปิดฉากไปเย็ดแม่
เพื่อนยิงเพื่อนยิงเออสวย
มันถึงพี่แต่ว่าแม่งแม่งฮิวเบามากอะตอนเนี้ยผมอะ
ขอ
อยู่เบาไอ้เหี้ยแจ็คโคตรเบาอ่ะ
คือต้องเกาะเพื่อเต็มเลย
มึงจีมึงจีไปมึงจีไปใครจีจีไปเดี๋ยวกูจะนี่ให้
ผมฮิวผมฮิวโอ้ยผมโดนผมโดนผมโดน
เอาให้อยู่เอาให้อยู่
โอเคผมฮิว
เฮ้ยมันเอาเพื่อน
โอนไอ้นั่น
โอ้ไม่มี
ฮิว
ตัน
โอเค
กูจีอะนะห้ามตายนะจังหวะเนี้ย
จีจีอยู่จีอยู่
สองนาทีอะต้องแข็ง
จะเอากูว่ะเฮ้ย เพื่อนเอาตัวแดงให้หน่อยเพื่อน
โอเคโอ้โอ้ยโดนโอ้ยโดนอ้วกโดนอ้วกโอ้ยโอ้ยอ้วกอ้วก โอเคผมฮิว
ลบลบดอทลบดอทดอทดอท ไอตัวนี้แม่ง stamina ไม่ได้เรื่องเลย
ยายาผมเหลือสามนะ
กูมีหนึ่งกูใช้ไปแล้วนี่หว่าตอนมึงฮิวไม่ถึงอ่ะไอ้เหี้ยแม่งกูก็ล้มไปแล้วไอ้สัตว์
มีหนึ่ง
ตอนนั้นอ่ะ
ไหวไหวสองนาทีจุกเอาได้จุกเอาได้
The Necronomicon is complete.
อาจจะมีตายแต่ก็จุกเอา
Defend it to seal the breach
คนที่เหลือ
โอเคได้ยา มา
between our world and the Nexus.
หาเก็บยาเนี่ยเนี่ยยาดาตรงตรงเนี้ยมี
มันสิงมันจะเอาเพื่อนล้ม
เอออ้วกเหรอ
บอกให้ไอ้สัตว์ อ้วกเหี้ยอะไรปากเหม็น
โอเคพี่ผมปักที่ตรงนี้
เช็คเช็คของเช็คของดิเช็คของดิ
ไอ้สิงสู่ด้านหลัง โอ้เดือดอ้วก ลบอุ้ย ลบ
สตันละเจ
เฮ้ยหลบไม่พ้นว่ะ
โดนเฮฟวี่ไป
อ๋อผมโดนอ้วกลืมไปแม่งหลบไม่ได้
ไม่ได้
ยาหล่นหนึ่งอันฮัลโหล
โอเคผมเห็นละ
กูเก็บก่อน กูเก็บก่อน
มาดิสัตว์ วันตีอยู่มาดิหนึ่งหนึ่งกูได้นะ กูเหนียวกูเหนียว ออกไปเลยเหรอถึงก็ออกเลยเหรอ
มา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 
บอสอ๋อ
โหมาเดียวๆเลย
บอสได้มันเอาเลยนี่หว่า ฮอนเตอร์เหรอ เพื่อนมันเล่นเป็นนะเนี่ยมันดอนหลบแบบโคตรช่ำอ่ะ
แต่ไม่ได้หมดแล้วสภาพเนี้ย โอเคผมฮิว
เฮ้ยสวยฮิวสวยเมื่อกี้มันบล็อกมันตบมาพอดีเลย เฮ้ยเอากูแล้วเจมึงรู้เป้าหมายยัง
ยิงหัว
ตาย
ตาย
ยาหล่นยาหล่นยาหล่นเก็บยาได้เพิ่มหมอ
ยา
โอเค
มาร์กไว้อยู่ดูที่พื้นดีๆ
ผมฮิวโอ้โดนสแก
หิว
ตัวอ้วน
จะเอาผมป่ะ ลบ
เอาใครมันก็เอาไม่ได้หรอก
ลบ
สัน
โอเคไหว
นนัว
เออ
มึงไหวเหรอ ยี่สิบเจ็ดว่ะเกือบสามสิบป่ะเนี่ยไอ้เหี้ยตัวเนี้ย สามสองหนึ่งศูนย์จีจี
น่าใช้ได้อยู่ โอเค
นี่
จีจี
นี่
ตึงไอ้เหี้ยตัวเนี้ย แต่จะเล่นง่ายขึ้นกว่านี้ถ้าเราเล่นเซตหลัก
ใช่
สิงไม่ได้นานอ่ะ
โดนกูปัดเป่าอ่ะ
เพื่อนก็ถือว่าได้อยู่ โอ้โหแปดหมื่นนะแปดหมื่นนะเมเลย
Kanda Samonda
โอ้โห
เหรอ โอ้โห
The recitation of the passage, the physical.
น้ำเมนหนักว่ะ